ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตลาดดอนหวาย
เราจะไปทำอะไรกันครับ
เออว่าจะไปหาผัก อะไรดีเนาะ
เอาไปทำอะไรเอ่ย
เอามาทำกับข้าว
เออ พอดีเรา
เอามาผัดผักกิน
ครับ พอดีเราทำสุกี้กินกันเมื่อวานนี้แล้วเรามีหมู เหลืออยู่ในตู้เย็น
เหลือ ใช่
วันนี้เราเลยจะมาหาวัตถุดิบไป ทำกับข้าวที่โดยแปรรูปของที่เหลือให้เป็นกับข้าวมื้อต่อไป
ทางมาเป็นยังไงบ้างอะ
ทางมาวันนี้เรามาจาก ทางเส้น ทางยกระดับบรมราชชนนีนะครับเราก็มาลงที่สุดทางก็คือ สุดทางของถนนบรมราชชนนีเลยแล้วก็วิ่งตรงมา ทางเส้นที่จะไปนครปฐม แล้วเราก็มาเลี้ยวเข้าตรง ทางแยกที่จะเข้าไปทาง วัดดอนหวาย
สังเกตทางเข้านี่เป็นเซเว่นเหรอ
หน้าปากทางยังมีเซเว่นอยู่ฮะเลยโลตัสมานิดนึงอยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ซ้ายมือครับ
ตอนนี้เราก็ได้ที่จอดรถแล้วนะครับ เราก็ถึงมาถึงที่ตลาดดอนหวายแล้วรถเยอะทีเดียวขนาดวันธรรมดานะเนี่ย
ใช่ฮะ อืมเราเลือกที่จะมาวันธรรมดาเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เรา คนเยอะมากแล้วก็หาที่จอดรถไม่ค่อยได้ขนาดวันนี้วันธรรมดาเช้าวันจันทร์ ตอนเที่ยงเที่ยง
เข้ามาจอดรถใน
ก็รถเยอะ
วัดดอนหวายเลยเนาะ
ใช่ฮะ
เนี่ย
เราก็จะเดินเข้าทางประตูโบสถ์เลยนะ
ที่จอดรถ เออ เดี๋ยวเราก็เข้าทาง
ประตูโบสถ์
ประตูโบสถ์ เดี๋ยวเข้าไปเดินดูข้างในว่ามีอะไรแล้วกันเนาะ
ใช่เราจะได้อะไรกลับไปทำวันนี้
บรรยากาศในวัดก็ร่มรื่นดีตอนนี้เราก็เดินเข้ามา
เดิน
ฮะ
จากประตูโบสถ์เข้ามา
จากประตู
มีแบบปอกไม่ปอกมีหมดที่
อากาศก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะ
ใช่แดดแรงแต่ว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก
นี่ต้น
แก้วเจ้าจอม ที่ดอกมันจะสีม่วงๆใช่
แก้วเจ้าจอบแล้วอันเนี้ย สีส้มๆนี่อะไร
ต้นแก้ว นี่ลูกมันเนี่ยฮะ
ต้นแก้ว
ดอกแก้วที่สีขาวๆหอมๆอ่ะ
ข้างในเนี้ยเขาวางต้นไม้ไปเยอะมาก นี่ก็จะเป็นตัวโบสถ์นะฮะ
อันนี้ก็เป็นพวงคามออสเตรเลีย
แล้วนี้
จะใหญ่กว่าพวงคามบ้านเราหน่อย
แล้วอันเนี้ย
ไหน ต้นชบาไหมอ่ะ
ชบาเหรอ
ใช่มั้ง
ที่นี่เขาปลูกต้นไม้เยอะนะ
ใช่ฮะ เนี่ยพิลังกาสาด่าง
ฮะ
ต้นเนี้ย
คือต้นอะไรนะ
พิลังกาสาด่าง อันนี้ดาวกระจายหรือว่าที่เขาปลูกเป็นทุ่งที่เขาเรียกทุ่งคอสมอส นี่อันนี้ไม่รู้จัก
เขาก็มีจัดน้ำตกนะครับตรงข้างนอกเนี่ย เนี่ย
ตลาดคึกคักนะขนาดวันธรรมดา
อืม
อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้ผล ทั้งหลาย ถ้ามีเนื้อที่เยอะหน่อยก็ซื้อไปปลูกได้นะ
อืม
ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไม้ประดับ
อืม
ไม้ดอกไม้ประดับ
กุหลาบนี่สวยดอก
กล้วยไม้ ใช่อันนี้กุหลาบ
ต้นไม้เนี่ย ก็จะมีแบบต้นไม้มงคลด้วยนะ
ใช่ พวกตระกูลอโกนิมาพวกนี้จะเป็นตระกูลอโกนิมาหรือว่าตระกูลขันหมาก
อัญมณี ตระกูลอะไรนะ
ขันหมาก
เป็นยังไงอ่ะ
ก็มันจะมีต้น แต่เดิมอ่ะมันจะเป็นต้นแบบนี้เขาเรียกว่าต้นขันหมาก จะเป็นสีเขียวๆสีเขียวล้วนๆเลยอ่ะแต่เดิมแต่วันนี้มันคือการผสม พันธุ์กันใหม่หมดมันก็จะกลายเป็นแต่จริงๆมันคืออยู่ในตระกูลอโกนิมา
อืม
หน้าวัวแคระ
หน้าวัว น่ารักดี
เนี่ย
อันนี้ไม่แคละ
นี่คือตระกูลอโกนิมา
เราก็ถึงต้องมาตั้งแต่ตี 4ไอใบสีแดงใครเป็นคนเขียนเรื่องนะนี่
เราจะเดินไปทางไหนก่อนดีทางนี้ไหม
ไปทางนี้
กล้วยลูกใหญ่มาก
นี่คือดอกเกลือเขาไว้ทำอะไรอะแต่
เอาไว้ทำกับข้าวไว้ทำอาหารได้ทำไปแช่ไปทำสปาเป็นเครื่องสปาก็ได้
ฮะ อ๋อ
มันคือเกลือที่อยู่ด้านบนนะเขาจะเรียกว่าดอกเกลือ
อืม อืม
เวลาที่มันระเหยขึ้นมาแล้วมันจะลอยอยู่ด้านบน
อืม หมาก หมาก
หมากแห้ง
มาสดมาแค่โคงยาเส้นมีค่ะข้าวกล้องไรเบอร์รี่มีนะคะ
อืม เดี๋ยวนี้ยังมีคนกินหมากไหมอะ
ก็ยังน่าจะมีอยู่บ้างนะพวกผู้ใหญ่ รุ่นคุณยาย คุณย่าอย่างเงี้ยครับอาจจะยังมีอยู่
อืม
แต่ก็น่าจะน้อยลงไปเยอะแล้วว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เราปลูกด้วยกัน
อืม
ส่งออกนะ
อืม
ส่งออก
ส่งออก
เป็นให้พวกพม่า
อืม
เพราะพม่าเขายังกินหมากอยู่
ดีน่ากินนะ
เราจะเอาไปกินกับฝรั่งใช่ไหม
ใช่อันนี้เนาะ
กระปุกละ20ก็พอละมั้ง
อืมอืมอืม
คนขายอยู่ป่าวะ
คนขายอยู่ไหมครับอ่าหัว20นี่ก็ได้ครับ
เพชรราชาเหรอ
ไอ้นี่อะไรอ่ะเนี่ย
น้ำตาล
งานขาว
อุ้ยจะมีกระปุกเล็กกระปุกน้อยขายเนี่ยเหรอ อ๋อน้ำตาลน้ำปลาหวานอ๋อรู้น้ำตาลแบบนี้แหละกระปุกเล็กขาย
ครับผม
ดูน่ากินดีนะ นี่ก็มีส้มโอเยอะมาก
เนี่ยบ๊วยกระปุกละ 10 บาทเอง
ฝรั่ง เนี่ยเหรอ
เอามา
<laughs> พริกเกลือบวย อันนี้ ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องก็ได้ครับ10 บาทใช่ไหมครับ
อืม ไหน
ซื้อบ๊วยไปด้วยบ๊วยพริกเกลือบ๊วย นี่ไง ฝรั่งไส้แดง
เข้าใจโทรศัพท์ป่ะ
ใช่ครับ
นี่เรามาซื้อใช้โป๊สับใช่ไหม
ใช่
เจ็ดเสมียน
อันนี้ไปเจียไปตีทำเป็นไข่ฟูอะไข่หมูสับ
ฮะ ไข่ฮะ อร่อยกว่า
บางคนเขาก็เอาไปใส่ข้าวต้มไก่ต้มหมู
อืม ครับ
จ้ะ ค่ะ พี่ไม่ต้องไปปรุงอะไรมันนะมันรสชาติกำลังมีอยู่
ครับ ครับ
นี่ครับ
มีพวก เยอะแยะเอาไปต้มเนี่ย
อันนี้เป็นพวก สมุนไพรแห้งเอาไปต้มน้ำ
ไข่ เอาไปต้ม เก๊กฮวย กระเจี๊ยบ เก๊กฮวย
ลำไย
ลำไย
อัญชัน ปรุงยุทธดีท็อก
อืม ส้มโอนี่เยอะมากเลย น้ำเสาวรสก็น้ำทับทิมก็น่ากินเนาะ
อันนี้เสาวรสแท้ๆเลยนะ
อืม
น้ำทับทิมน้ำเสาวรส
ค่ะ
จะเอาไหมนะ
จ้าเป็นเนื้อ
ครับ
ทับทิมอ่ะ
ล้วนๆค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้ค่
โอ้ย ทานผลไม้กันนะจ๊ะ30 บาทเอง
เดี๋ยวเอามาซื้อ
เออเธอ
พี่จะเอาเหรอ
ไม่ดูมันสวยดี
พุทรา
อืม
ตีกินหรือเปล่าเราพุทราน่ะ
ก็กินนะมันสวยดี จริงๆอ่ะตลาดเนี้ยเธอของน่าซื้อน่ากินทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ฮะมันของสดๆแล้วมันก็ดูแบบว่าเป็นของชาวบ้านจริง
เนาะ อืม อืมเนี่ยผักก็จะเต็มเลย
ๆแล้วก็ไม่แพง
เออราคา
ซื้อ
แบบว่า
นิดหน่อยก็ได้ไงมันไม่ต้องซื้อเยอะ
ผักกาดขาวละ 30 บาทใช่ไหมวะ
ใช่
เมื่อกี่หัวเมื่อวานเราดูใน
หัวเดียว
โลตัสเออ40 บาท ตรงนี้ก็จะเป็น
ฮะ
ตรงนี้จะเป็นแบบว่าพวก
อันนี้คือเข้าเรามาเข้ามาด้านในแล้วไง
เนอะอืม
มะเหมี่ยวอุ้ยถุงละ 120เลยเหรอ
มะเหมี่ยว
สดด้วยค่ะ ชมพูไหมคะชมพู่มะเหมี่ยวค่ะพี่
อืม นะ
หวานหวานนะจ๊ะ มะปรางไข่นะจ๊ะ
อืม
ไหนดีจ๊ะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่
อันนี้100 บาทจ้า
อันนี้100 บาท
100ค่ะ70 35 3 ห่อ 100
เอาวันนี้เนาะ
เอาไหน
อันเนี้ย
100อะเหรอก็เอาไปสิ
อืม เอาถั่วถั่วแล้วอร่อยดี ก็จะมีถั่วหลายอย่างนะมีถั่วหิมพานต์ด้วย ครับ ปลาทู เขาเรียกอะไรนะครับเนี่ย
ปลาทูซาเตีย
ต้อง ต้อง สาเปีย
ก็ปลาทูซาเตียไง
สา สาเปีย
ก็ที่เราซื้อเรียกซาเตีย
สองตัว 120 แพงนะ
ก็นั่นเหรอสลัดทรงเครื่อง
สละทรงเครื่อง
นั่นกระท้อนทรงเครื่อง
กระท้อนทรงเครื่องว่ะอืมน่าดูน่ากินนะ สละทรงเครื่องถุงเท่าไหร่อะครับ
ตลาดตรงเครื่อง60จ้ะ
60
เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดินออกมา
ก็เดี๋ยวเดินออกมาซื้อ
เดี๋ยวเดินออกมานะ
นี่เอาไปแล้ว
ขนมเด็กๆก็
ขนมเด็กๆเยลลี่
ไอ้นี่อะไรอะแค่ ไม่ใช่เนี่ย
มันคือเยลลี่
อ๋อเหรอ
อืม
อืมขนมเต็มเลยไอ้นี่ตอนเด็กๆครับ
ขนมไข่ไข่อะไรนะไข่นกกระสาเหรอ
อืม
อืม เนี่ยขนมบุหรี่
นี่ขนมบุหรี่
ขนมกลีบลำดวนอาลัว
อืม อารัวดูอารัวดูสีหน้า
ทองเอก สีสดมาก
ท้องเอก
ทองเอกวุ้นกรอบ ข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวแก้ว ขนมข้าวตอกตั้งรู้จักไหมข้าวตอกตั้ง
ไม่ไม่
มันคือทำมาจากข้าวตอกที่เอามาบดแล้วก็มากวน แล้วก็ปั้นแล้วเขาก็คลุกด้วย
อืม
ข้าวตอกบด
อืม
อือฮึ
หลายขั้นตอน
เผือกกวนข้าวเม่า
อืม
เฮ้ยข้าวตูข้าวตู
ลูกชุบ
อันนี้ลูกชุบเนี่ยฝั่งนี้มีขนมอบ
อันนี้คือ
ขนมไข่ป่ะ
อันนี้คืออะไร
ขนมเค้กหน้ามะพร้าว
เค้กน้ำมะพร้าวเหรออ๋อนี่เค้กฝอยทอง
ฝอยทองอันนั้นทอฟฟี่เค้ก
อืม
อันนั้นบราวนี่
อืม
เนี่ยขนมกล้วย
ขนมกล้วย ครับ
ขนมกล้วยขนมตาลขนมถ้วยฟู
อืม อืม
ปลาร้าสับ
ไหน อันนี้
อันนี้ยังมี85อยู่เลย แตงดอง
อันนี้เป็น
ผู้ดอง
อืม
เขามีน้ำแกงส้มขายด้วย
<laughs>
<laughs> ผักดองทั้งหลาย
ผักกาดดองน่ากินนะ นี่เธอ
เป็ดร้านดังร้านนายโอ
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
นี่นะ
มีหลายขนาดหลายราคา
อืม อ่า มี ไทยนะปักเป็ดอย่างเงี้ยเหรอนะ มีน้ำแกง
อันนั้นเป็นปักเป็ดทอด
น้ำแกง นี่น้ำแกงอะไร
แกงเป็ด เป็ดตุ๋นไง
ไม่น้ำแกง
ดอกไม้จีน
หน่อไม้จีน ร้านข้างใน ร้านเขาอยู่ริมน้ำด้วยนะ
ใช่
<laughs>
<laughs>
ปลาทอดกรอบ
ปลาเล็ก
ปลาเล็ก
ก็ถุงละ50 บาท ขนมเปี๊ยะ เฮงกี่
ไม่มี อันนี้เนี่ย
อันนี้ขนมโกฟัก
โกฟัก อืม นี่เป็นทอดมันนะ หอยจ้อด้วย
ข้าวตังหน้าตั้ง
อืมร้านนี้เขามีขายข้าวห่อใบบัวด้วยนะ ฮะ ปลาทูนึ่ง
เทียมหมูเทียมปลาเลยจ้ะพี่หมูฝอย
อันนี้มี อันนี้
ปลาเล็ก
ขนมอะไรอะเธอ
ลวงอย่างนี้
อารัว
นะฮะ
ก็จะมี ตรงนี้
อ๋อวันนี้ร้านหมูทอดไม่ขาย หมูแดดเดียวอ่ะ
นี่ก็เป็นร้านขนมไทยเหมือนกันนะก็มีหลายอย่าง
ใช่ ปกติเราจะซื้อหมูแดดเดียวที่ร้านเนี้ยอร่อยวันนี้เขาหยุด
มีครับ อืม อืม เกี๊ยวกุ้ง ครับ อันนี้ขนมอะไรนะเนี่ย
นี่ ขนมฝักบัว
ขนมฝักบัว
อันนั้นฝักบัวอร่อยนะคะ
กล่อง กล่องเท่าไหร่ครับ
25ค่ะ มันสุกกล้วยหอมอันนี้
ครับ ครับ
อ๋อเหรอครับ
หากินยาก เป็นรุ่นเก่า เอากล่องไหม
เอากล่องหนึ่งครับ
เอากล่องนึงครับ
ได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขายดีแค่นี้เพิ่งจะเดินมาเนี่ยลูกค้า
<laughs> เอาเหรอครับ
อืม
ไม่มีคนด้านนี้
อ่ะ เดี๋ยวเราจะ มาชิมขนมฝักบัวกันอ่ะ อันนี้เป็นสูตรกล้วยหอม
อืม สูตรอะไรนะสูตรกล้วยหอม
สูตรกล้วยหอม
อร่อยดีนะ เราก็จะมากินร้านเย็นตาโฟ ตกลงกินอะไรเนี่ย
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเส้นเล็ก
เส้นเล็ก
อร่อยไหม
ก็โอเคเปรี้ยวดี
รส นี่จะเป็นเกาเหลา
จริงๆเครื่องที่เขาใส่ดีนะครับเกี๊ยวก็จะเป็นเกี๊ยวยัดไส้ด้วยแล้วก็เต้าหู้กรอบ
เต้าหู้ทอดกรอบ
เต้าหู้ทอดเนี่ยอร่อย
กรอบนะอร่อย
อือฮึ
กินกินไปแล้วก็ตอนนี้
กินไปเรื่อยๆก็
รสชาติอร่อยเลย
รู้สึกว่ารสชาติมันก็กลมกล่อมดีเพราะตอนแรกกินครั้งแรกจะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวไปนิดนึง
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน
เจ๊หวาเย็นตาโฟครับ
เจ๊หวาย อืม เห็นด้วยสองขวด
เลยจ้ามาเลยค่ะพี่แวะกินแม่จ๋า อร่อย
กวางตุ้งฮ่องเต้ มะละกอเนี่ยจะมีสองสีนะ กรอบอันนึงหวาน
แล้วก็ฮอลแลนด์จ้ะ
อะไรนะฮะอ๋อ
ฮอลแลนด์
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 เขาจะเรียกอีกที่ชื่อหนึ่งก็ปักไม้ลายจ้ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ มีรับชมพู่มะเหมี่ยวไปทานดูเหรอคะ
ที่บ้านมีต้ม
โอ้โอเคต้องห่อนะถ้าไม่ห่อไม่ได้กิน
ครับ
ใช่ใช่ต้องห่อ
ตอนยิงเรามาตอน กี่โมงนะ
น่าจะมาถึงประมาณสัก11 โมงกว่าๆ11 โมงครึ่ง
จริงๆแต่ตอนจริงตลาดดอนหวายจริงๆก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใช่ฮะแต่ว่าของ
ใหญ่นะ แต่ว่าของถือว่า
ก็ใหญ่นะ
เพราะตอนนี้ประมาณบ่ายโมงเราก็เดิน จนทั่วแล้วเหมือนกัน
ไม่หรอกเพราะว่าเรามาวันธรรมดาร้านค้ามันไม่ได้เต็มไงแต่ถามว่ามันก็เยอะนะประมาณ
แต่ก็ เออ
หยุดไปก็ไม่เยอะนะประมาณสัก
อืม
10%เองนะ
อืม
ร้านที่หยุดอะ
ที่ ผักผลไม้เยอะนะ
แล้วก็ราคาไม่แพง
ใช่ไหม ราคาไม่แพง
ร่มโลละ50
อืม อืม
คือถ้าคิดว่าไม่ต้องออกไปไหนไกลมาที่นี่ก็สะดวกดีนะเดินทางสะดวก
อืม
แล้วก็ที่จอดรถเยอะถ้าเป็นวันธรรมดานะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะหาที่จอดรถยากหน่อย แล้วก็เดินสบาย
วันนี้
ๆนี้เราก็ได้ผัก ไปผัดนะครับ ได้ผลไม้มะละกอ แพ็คละ30 บาท มะละกอฮอลแลนด์นะฮะ
30บาท
แล้วก็ เราก็ได้ ผลไม้อีก ชมพู่30 บาท นะครับ
ชมพู่น่ากินมากเลย
ใช่แล้วก็ฝรั่งไส้แดงก็30
หวานด้วยเขาให้ชิม
บาทเหมือนกัน ได้น้ำเก๊กฮวย ผลละ20อันนี้ <laughs> สละลอยแก้วครับถุงใหญ่เลย60 บาท ถุงเยอะไปหมดเลย คร่าวๆแค่นี้ครับ
ไว้โอกาสหน้าเราจะมาเดินใหม่เนาะ
ครับ